การถอดและเก็บหน้ากากอนามัยระหว่างวันด้วยกระดาษเช็ดชู่หรือผ้าเช็ดหน้า เตรียมอุปกรณ์สำหรับเก็บหน้ากากอนามัยประกอบด้วยกระดาษเช็ดชู่หรือผ้าเช็ดหน้า และเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ล้างมือด้วยสบู่และน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์ ถอดหน้ากากอนามัยโดยห้ามสัมผัสที่ด้านหน้าของหน้ากากอนามัย ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้ ช่วยกันดึงสายคล้องหูของหน้ากากอนามัยออกจากใบหู ประคองสายหน้ากากอนามัยให้ด้านในของหน้ากากอนามัยอยู่ด้านบน ใช้นิ้วกลางช่วยดันสายคล้องหูให้ประกบเข้าหากัน วางหน้ากากอนามัยบนครึ่งร่างของกระดาษเช็ดชู่หรือผ้าเช็ดหน้า โดยให้สายคล้องหูอยู่ด้านนอก พับครึ่งบนของกระดาษเช็ดชู่หรือผ้าเช็ดหน้าลงคลุมหน้ากากอนามัย แล้วพับเข้าหากันในแนวขวาง คล้องสายคล้องหูของหน้ากากอนามัยไว้ที่ฝั่งตรงข้าม ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ กรณีมีสายคล้องหน้ากากอนามัยให้นำไปไว้ด้านหน้าลำตัวก่อนถอดหน้ากากอนามัย เมื่อจะใส่หน้ากากอนามัยให้ล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ล้างมือ ดึงสายคล้องหน้ากากอนามัยออกจากฝั่งตรงข้าม คลี่หน้ากากอนามัยออกโดยนิ้วโป้งและนิ้วชี้ สวมหน้ากากอนามัยโดยดึงให้คลุมจมูกและปาก แล้วกดลวดบริเวณจมูกให้พอดีกับใบหน้า แล้วล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์